ที่ว่าเป็นยังไง <coughs> อ้าว ลูกทำอะไรอยู่อีกคน อ่าตอนนี้เราก็เจออีกหลังแล้วครับอ่าเราของมาให้เลยดีกว่า อ่าเราของมาให้ครับ
ป้าสวัสดีคร
อ่า อ้าวันั่งนี่เลยโยมนั่งนี่เลยครับ
บสวัสดี เดี๋ยวใส่แมสนิดนึงนะหนูมาใส่แมสแล้วหลวงพ่อของมาแจกมา
อ่าของมาแจกของมาแจกของมาแจก เอาเด็กๆมานี่แล้วเด็กๆมีเสื้อผ้ามาด้วย อ่าตอนนี้เราก็มาเจอแล้วครับเราก็ให้ครับ อันนี้เราก็บริจาคของนะครับอันนี้ก็บริจาคของ เอามาย่างชุดชุดหนึ่งเออชุดหนึ่ง เออมาชุดหนึ่งเลย เออ อืมอยู่กี่คนละโยมเนี่ย
หนูอยู่กันต้องสามคนขนาดนะจ๊ะ
เลอโอ้เป็นไงเดี๋ยวนี้รับจ้างเป็นไงบ้างดีไหม
ก็ จับจ้ามันก็ได้มั่งไม่ได้มั่ง
ไม่ ช่วงโควิดอะเนาะ
จ้ะ
อืมอย่างว่าแหละ อ่ะใครมา
สวัสดีครับ
อืม
จ้า
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าข้าว
คุณตาใส่แมสให้ผมนิดนึงนะใส่แมสให้ผมนิดนึงมันหลบ
อ่าอ่าครับ
ใส่แมสจ้ะอันนี้บางนี้
เออ
มันจะเข้าบ้านแล้วบางนี้นะครับบางนี้เลย
เดี๋ยวจะเข้าบ้าน
อืม
อืม
อ่าข้าว
ไม่มีไม่เป็นไร
อ่า ผักเออผักระวังนะครับเออผักไว้นี่เออผักไว้นี่
ตานั่งนี่ก็ได้ครับผม
เออผักเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้ามาสี่ห้าสี่ห้าถุงนะโยมเสื้อผ้าโยมด้วยคนเฒ่าคนแก่เอามาเลยครับ
ตานั่งนี่ก็
เออเสื้อผ้าเอามาให้โยมเลยครับเสื้อผ้า
ไป
อืมผักขนมขนมครับสี่สักสี่ห้าคนขนมสามสี่ถุง ข้าวข้าว
ครับ
อยู่ในอยู่ในห้อง
เอาข้าวกล่องนะ
เอามาสามสี่กล่องเลย เออมาเลย ข้าวกล่อง <coughs> เอามา ข้าวกล่อง
ตานั่งนี่ได้ตานั่งนี่เลย
อืมขนมไหมหนึ่งขนมอ่า ถุงผักอะเนาะ ข้าวข้าวมีทั้งหมดเหลือเยอะปะ ไม่ใช่ข้าวสารเหลือเยอะไหม เออ เออเอามาสี่ ข้าวสารเหลือเยอะปะ
เบลข้าวสั่งเหลือเยอะไหม
จบครับ
อันนี้ข้าวกล่องนะครับ
ค่ะ
ได้เลยอย่างนี้ข้าวผัดกะเพราครับ
อืมอันนี้ทานได้เลยนะโยมนะ <laughs> อุ่นได้นะครับเออ เขาอยู่ห้าหกคนก็เอาข้าวอีกทุ่งนะ ข้าวอีกทุ่งนะ ผักเราเหลือเยอะไหม
ผักเหลือเยอะไหมครับ เยอะครับ
เออ มีมีมีมะเขือป่ะมะเขือ
มะเขือมะเขือมีไหม
เป็นพวกหมดเลยใช่ไหม เอาเอากงตุ้งมาอีกทุ่งก็ได้กงตุ้ง อืมกงตุ้งมาอีกหนึ่งกงตุ้ง เออเอากงตุ้งมา ข้างในออกได้โยม
ข้างในก็ออกออกซอยคนกรีดเนี่ยออกน้าถนนใหญ่อะค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วทางนี้ไปไหนล่ะ
ทางนี้ก็เข้าหมู่บ้านไปวังน้ำเขียว
เหรอ
จ้ะ
เป็นไงบ้านเป็นไงไม่รู้ข้างใน
ก็มีก็มีหลายหลังนะแต่มีช่วงช่วงเนี้ยแล้วไปช่วงนู้นจะไม่มีบ้านแล้วไปก็จะมีหมู่บ้าน
โอ
เป็นหมู่บ้านห้วย้แห้ง
งั้นเดี๋ยวออกที่ดีกว่า ก็ไปนี้ดีกว่า อ่ะ
ออกนี้ก็เข้าเนี้ยเนี่ยซอยเนี้ยไปเนี้ย
เหรอ
ไม่เลือก
แล้วก็จะออกน้า
อืม
เครื่องครัวกำลังมา
ถนนเลย
อะ
เลือกเครื่องครัวเมื่อกี้เครื่องครัวมาแล้วนี่
เครื่องครัวมาแล้วนี่เครื่องครัวมาแล้ว
เครื่องครัวแล้ว เครื่องครัวมาแล้ว
เครื่องครัวมาแล้วเออมาแล้วเครื่องครัวพวกอ่าน้ำปลาน้ำมันพืชนะนะ
ครับมีครับ
อ่าโอเคเนาะอืม
ออกเนี้ยเนี่ยเลาะไปเนี้ยนะทุกคนกินก็เลี้ยวไปเนี้ยเลี้ยวเข้าบ้านไปเนี้ย
อืม เออ
ไปแล้ว
โอเค
น้ำต้องแพ็คนะพ่อ
อ่าโอเค อ่ะเอามาแจกให้นะโยมเนาะนะครับจะได้ค่าประหยัดด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ว่าเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะจะได้ประหยัดตังค์ไปด้วยบางทีเราทำบ้างแล้วไม่ได้ทำบ้างนะครับอ่ะมีความสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับครับจำเริญพร ตุ๊กตาเปล่าตุ๊กตาหมดยัง ตุ๊กตาหมดยัง
ตาหมดยังครับ
มีมีมีตุ๊กตาปะ
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ฮะ
บ้านบ้านพี่เขาเป็นลูก
เอาตุ๊กตามา
หลังเดียวกัน
อยู่
นั่นเดียวกัน
หลังเดียวกันนะโอเคหลัง
จ้ะ
แต่แกพิการ
อ่า
หลังเดียวพิการมีคนพิการแต่ว่าอยู่ด้วยกันครับ
ก็ก็อันนี้นี่ไงอันทีเดียวกัน
เพราะหนูคนทำส่ง
อ๋อ
อืม
เออก็อันเดียวนี่แหละ ถึงให้เยอะไง <laughs> ถึงให้เยอะเพราะ เด็กน้อยเออ เอานั่นน่ะนั่นน่ะให้ไปเลยนั่นน่ะให้เลย
ของเล่นมา ของเล่นของเล่น
<laughs> ไม่มีแล้วเนาะโชคดีนะครับโยมจำเริญพรนะครับผมครับผมครับครับครับ อ่ะตอนนี้เราก็จะ
คุณตาสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
ไปกันต่อครับว่าจะไปหลังไหน ข้างในก็มีหมู่บ้านลองเข้าไปดูไหม บ้านบ้าน บ้านข้างในนี่โยมข้างในนี่มีแบบคนยากไร้ไหม
มีมี
มีใช่ไหม
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อน
จ้ะ
เออโอเค ไปครับเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในครับอ่าลองไปดูข้างในว่าเป็นไงบ้างครับอ่ะไปครับ อ่า ไปครับขอ ไปคนนี้ก็จะไปข้างในลองดูครับเขาบอกว่ามีอยู่นะครับ ขอจำเริญพรครับ